สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เมืองกุสโกแล้วนะฮะ เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองสุดท้ายในการที่มาเที่ยวประเทศเปรูของเรา เพราะแน่นอนใครมาที่เมืองนี้ มันเป็นศูนย์กลาง แล้วเราจะไปที่ไหนต่อ ก็คือมาชูปิชูครับเพื่อนๆ มาชูปิชู Rainbow Mountain นะฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปที่ square นะฮะเพื่อที่จะไปหาซื้อทัวร์ ไป Rainbow Mountain พรุ่งนี้ จริงๆผมว่าเกือบทุกเมืองในเปรูอะ mood vibe อะไรมันเหมือนกันหมดเพื่อนๆ สถาปัตยกรรมบ้านเรือนเขาน่ะ เนี่ย อันนี้ทางเดินไป main square นะ สวยมากเลยเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆ อันนี้คือรถเมล์ในเมืองนะ เล็กๆ น่ารักแบบนี้ ผมเดินผมก็เหนื่อยหอบละ เมืองนี้มันอยู่จากระดับน้ำทะเลอ่ะ 3,400 เมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นอากาศมันก็จะเบาบาง ผมเดินไปด้วย ถ่าย vlog ไปด้วย ก็จะหอบๆเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนเราแบบปีนเขาอยู่ตลอดเวลาเดินอยู่เมืองเนี้ย อันนี้อาคารอะไรเอ่ยข้างหน้าสวยมากเลย ว้า มันมีความยุโรปเก่าอะ สวยอะ คนก็คึกคืน อาคารตรงนี้สวยจังเลยเพื่อนๆ เขาน่าจะทาสีใหม่นะ แต่แบบโครงสร้างเดิมก็ยังแบบมีความ colonial อยู่อะ มัน unique มากๆเลย พอเจ้าอาณานิคมเขา สร้างอะไรไว้หลงเหลือใช่ไหม แล้วพอ ประเทศนั้นได้รับเอกราชอะผมว่ามันก็มีความผสมผสานอะระหว่างเจ้าอาณานิคมกับ original คนที่เขาอยู่ที่นี่จริงๆนะฮะ Hola, buenas. Do you have the tour mountain, Rainbow Mountain for tomorrow?
Yes, yes.
How much for this?
70 sol, all this, 70 sol.
70 soles.
Yes, no included entrance fee.
And this one including food?
Transportation by van, breakfast, lunch, guide, oxygen, walking stick, yes.
Ah, okay, that's cool. Okay.
Yeah, no problem, same.
Okay, thank you so much.
Okay, you're welcome.
See you tomorrow.
Muchas gracias.
<laughs>
Muchas gracias. See you tomorrow.
เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปดู Rainbow Mountain กัน แน่นอนว่าต้องปีนเขาอีกแล้วฮะ ที่นั่นก็ค่อนข้างสูงนะ สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าเมตรฮะ เพราะฉะนั้นอากาศอะไรก็จะเบาบางยิ่งกว่าเมืองกัวราที่เราไปทำอีก ในเมืองเราจะเห็นคนพื้นเมืองเขาเอาตัวอัลปาก้ามาเดินแบบนี้เพื่อนๆ ให้เราได้ถ่ายรูปนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ขนปุกปุยมาก <laughs> ก็แล้วแต่ ความพอใจของเรานะ เวลาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ให้ทิปเขาฮะ กลัวหลังจากที่โดนไล่เตะที่เมืองอาเรกิป้านะครับผมก็คือเป็นทรามาของเราเลย น้องไม่ได้น่ารักอย่างที่คิดนะ น้องสามารถเตะเราได้นะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้รสน้ำส้มคั้น Amazing คือเขาปาดเปลือกน้ำส้มได้แบบเนี้ยเป็นยาวๆแบบเนี้ยดีมากเลยอะ Hola ¿Cuánto para tres? Esta? Ok, uno por favor. มาที่เปรูเนี่ยเราจะเห็นคนท้องถิ่นเขาขายน้ำส้มคั้นแบบนี้เยอะนะ เป็นวิถีชีวิตเขาอะคนที่นี่เขาคิดดูดิว่าเขาแบบ healthy ขนาดไหนอะ กินน้ำส้มคั้นตามทางอะไรแบบนี้นะฮะเขาไม่ได้ผสมน้ำเปล่านะเขาเป็นน้ำส้มคั้นจริงๆนะเพื่อนๆ ส้มที่นี่ราคาถูก แต่ว่า มันออร์แกนิกอะนะเขาไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลอะไรเพิ่มอะมันก็จะเปรี้ยวจริงๆคุณป้าคุณยายเพื่อนๆเนี่ยเอาของมาขาย ดีนะเขาไม่ขอทานอะเขาก็ยังมีอาชีพแบบ รู้จักเอาของมาขายหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพื่อนๆว้าว แบบเนี้ยน่าอุดหนุนน่าซื้อครับผมไม่ใช่ว่ามาขอเงินขอทานเนาะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะ โอ้เสน่ห์อย่างหนึ่งของกุสโก้เลยฮะเนี่ย คนท้องถิ่นดูดิ เอาของคนละนิดคนละหน่อยมาขายเพื่อนๆ ขายอย่างกันเนาะ <laughs>
Ya lo hago.
Hola,
Hola.
¿cuánto para zapatos?
2 soles.
2 soles. Ok, por favor. นี่เป็นครั้งแรกของผมนะที่แบบลองขัดรองเท้าแบบเนี้ย เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนมาใส่รองเท้าหนังนะฮะ
Ya. No me olvido, me hace acordar, ¿ah?
ตื่นเต้นนั่นเพื่อน ราคาแค่2 โซเลตเอง
17, papá. Si quieres nomás, ¿ah?
ผมแอบซื้อรองเท้าใหม่ตอนที่เที่ยวอยู่เมืองลิมานะฮะ เพราะว่ารองเท้าเก่าเนี่ย พื้นมันไม่ไหวจริงๆ เดินแล้วแบบ ลื่นมากๆ ก็เลยต้องจำใจซื้อใหม่ เอาแบบที่แบบป้องกันน้ำแล้วก็ปีนเขากันหิมะได้ด้วย น่าจะใช้ได้นานอยู่ เพราะว่ารองเท้าคู่นั้นอะซื้อมาจนเกือบ2 ปีแล้ว
Ya, mamá, gracias, pero por avisarme, muchas gracias. ¿Para dónde?
Tailandia.
Ah, de Tailandia.
Tailandia, sí. ¿Tú sabes Tailandia?
No.
En Asia.
Ah, venga.
Sí.
Yo miro las novelas de ahí, así.
<laughs> Ya está.
Yes, okay. Tres.
Gracias.
Gracias. <laughs> ผมให้เขาไป3โซเลตเพื่อนๆ ดูหลังจากขัดแล้วใหม่เอี่ยมเลยฮะ รองเท้าเรา ได้อยู่ <laughs> เปิดประสบการณ์อะไรต่างๆ หลายๆอย่าง <laughs> อันนี้คืออะไรเนาะนี่ Hola.
Sí, caserito.
¿Qué está?
Crema de leche.
Crema de leche. เป็นฟองนมอ่ะ
Batido.
¿Cuánto?
Un solcito.
Uno, por favor.
Ya. ¿Quieres poner canelita? Canela.
Cane?
Ajá, canela.
Ok, poquito.
Poquito.
<laughs>
Saborea.
Gracias. Uno, uno sol. Un sol. มันจะเหมือนกับฟองนมที่เรากินที่เอกวาดอร์ไหม
Está blanco.
อืม อืม
¿Qué tal?
อืม
¿Rico?
Bueno.
¿Te gusta?
<laughs> Sí, sí, me gusta. อืม มันคล้ายๆกับวิปครีมเพื่อนๆ มันเป็นรสชาตินมจ๋าเลยอะ วิปครีมมันจะมีความหวานๆแบบเขาปรุงแต่งอะนะ อันนี้น่าจะแบบ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> หน้าแม่ค้าตัวนี้ลุ้นเรานะว่าเรากินเป็นไง <laughs> น่ารักเนาะ <laughs> แม่ค้าน่ารักจังเลยอะแบบมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอะ น่ารักอะคุณป้าคุณยายแบบเนี้ย <laughs> เพราะว่าตามเมืองต่างๆที่ผมไปมานะ ส่วนมากคนหนุ่มสาวบางพื้นที่เขาแบบไม่ค่อยยิ้มอะไรกันเลย เหมือน EP แรกๆที่ผมบอกนะว่าคนนี้เนี่ยไม่ค่อย friendly เท่าไหร่ แต่มันก็แล้วแต่เมืองเพื่อนๆเราไม่เหมารวมนะ ฮะ
¿De qué país usted?
Mi país
Ah,
Tailandia. En Asia.
Tailandia, ¿eh? Gracias, Tailandia.
Sí. ¿Tú sabes Tailandia?
No,
No, no sabes.
no.
En cerca con China.
Ah, cerca con China.
Sí. <laughs> ¿Tú nunca miras? <laughs> Nunca miras Tailandia?
Ah, sí, miro fuerza
<laughs> Primera vez.
Sí,
<laughs> Deliciosa, me gusta. <laughs> Gracias.
¿Qué papelito?
Gracias. ¿Mm?
Papelito.
Pilito. <laughs> Muchas gracias.
Gracias.
ฝั่งนี้เป็นร้านตัดผม 1 2 3 ร้านตัดผม 3 ร้านเรียงกันแบบเนี้ย นี่ คือผมว่าผมจะแบบรอไปตัดอีกประเทศต่อไปนะ ผมยาวมากด้วยตอนนี้ Hola. <laughs> ว้าว <laughs> ว้าว ¿Cuánto cuesta para corte?
Cinco.
Cinco?
Cinco.
ราคาแค่5โซเลตเองอะถูกมาก ประมาณไม่ถึง50 บาทไทยเพื่อนๆ โอเค yo quiero aquí. <laughs> <laughs> นี่คือเราไม่ได้มีแผนจะมาตัดผมเลยนะฮะ เดินมาแล้วแบบเห็นร้านตัดผมก็ตัดเลย Plan is no plan ของจริง Yo quiero esto
Ya,
puedes
ese tamaño. Sí, está bien, ya.
โอเค <laughs> ช่างอันนี้ตัดผมให้ข้างหน้าเราแหว่ง <laughs> เราก็ยิ้มไปบอกว่าโอเค ดีมาก แต่จริงๆอะหน้าตาตอนนี้เราจะร้องไห้แล้วเพื่อนๆ ผมบอกให้เขาตัดข้างหน้าให้นะ ตัดเยอะไปหน่อย หัวแหว่งเลยทีนี้ หัวแหว่ง หัวแหว่งอะ ผมกลายเป็นคนไม่มีผมข้างหน้าแล้วตอนนี้ Gracias อยากสิให้ อยากจะร้องไห้จังเลย เพื่อนๆ ผมตรงนี้ผมไม่มีอ่ะ เราจะเซ็ตผมขึ้นไปแบบนี้เลยนะ เอาไม่ใหญ่อันนี้ ผมบอกว่าให้ตัดหน่อยนะ แกตัดเตลิด มือหนักไปหน่อย ผมหายไปเลยแหม เอาเอียงมามาก เกือบจะดีแล้ว จริงๆ แกตัดสวยนะ ถ้าไม่มาตัดข้างหน้าผมตรงนี้ คนยิ่งแต่แบบหัวเถิกอยู่ ไม่เป็นไร แต่มันก็ยาวขึ้นมาเพื่อนๆ เอาอย่าแซวผมเด้อ ผมก็อยากหัวเจ้าของเนี่ยแหม ตลกอ่ะ ผมหายเลย
Para tu viaje. ¿Ya? Ahora, chicos, hay mate de coca, café, chocolate, ensalada de frutas, panqueques.
Buenos días เพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะพาไปทัวร์ Rainbow Mountain นะฮะ ตอนนี้เขาพามาจอดกินอาหารเช้านะครับผม ฮู้อย่าขำนะ เมื่อวานหลังจากที่เดินมาจตุรัสใช่ไหม เราก็ไปแอบซื้อหมวกมานะผม ไม่งั้นทรงผมเราเด๋อมาก <laughs>
So it is self-service, and then we are taking the first table, all of us together.
โอเค thank you. กินชานะฮะ ผมจะบอกว่าอันนี้คือใบโคคานะฮะ เป็นพืชท้องถิ่นแล้วก็ขึ้นชื่อที่นี่นะ คนท้องถิ่นเขาจะกินผสมกับชาน้ำร้อนแบบนี้เพื่อนๆ ช่วยในเรื่อง altitude sickness ได้นะผม ใครที่แบบเวียนหัวเวลาขึ้นที่สูงๆนะฮะ เค็มเค็มซุปเค็มมากเลยอะผมเราตอนนี้ก็คือเหมือนทหารเลยอะ เหมือนทหารที่เพิ่งออกจากค่ายมาเพื่อน
Y obviamente la temperatura oscila entre a veces 1, 2 o 3 grados.
คนโคตรเยอะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงจุดสตาร์ทที่จะเดินขึ้นไปแล้วนะ ระหว่างทางขึ้นมาแบบ ตอนนี้เริ่มเวียนหัวละ มันขึ้นมาอยู่บนระดับความสูงตอนนี้ 4,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะ เห็นวิว วิวสวยมาก ภูเขา ว้าหิมะ ดูตอนเนี้ย อากาศหนาวนะฮะ แต่ว่าแดดก็แรงเหมือนกัน <laughs> สิ่งที่เราจะต้องจำตอนที่มาทัวร์นี้นะฮะ คือชื่อไกด์ ชื่อไกด์อย่างเดียว เพราะว่ามีทัวร์มาเนี่ย เป็นร้อยๆทัวร์เพื่อนๆ ไม่งั้นเราหลงนะฮะ
Muy bien, a ver.
Gracias. ใครที่รู้ตัวว่าเดินไม่ไหวนะฮะ ก็จะมีอีกหนึ่ง choice ให้เราเป็นทางเลือกอย่างดีคือขึ้นมาเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ต้องจ่ายเพิ่มนะ เท่าที่ผมอ่านข้อมูลมาไปกลับเนี่ยเราจะต้องจ่ายประมาณ 90 โซเลตนะครับผม แต่ว่าทัวร์ที่ผมซื้อมาราคา 70 โซเลตไม่รวมค่าเข้า ค่าเข้าจ่ายเพิ่มอีก 30 โซเลตก็ทั้งหมดทั้งมวลที่มาจ่ายไปทั้งหมด 100 โซเลตนะเพื่อนๆ ก็ราคาเอื้อมถึงไม่ได้แพงมาก แต่ถ้าใครเดินไม่ไหวต้องจ่ายเพิ่มอีก <laughs> แพงอยู่ จากคนที่ไม่ชอบปีนเขานะฮะ จากที่แบบบ่นตลอดนะเวลาปีน <laughs> กลายมาเป็นปัจจุบันนะฮะ ไม่พลาด มีที่ไหนสวยๆเนี่ย เราคือพาปีนหมดแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าไม่ชอบแล้วนะ <laughs> ระหว่างทางขึ้นก็จะมีร้านค้าร้านอาหารแบบนี้เพื่อนๆ ใครไม่ได้เตรียมน้ำอะไรมานะ ใครหนาว มีหมวกเบนนี่ มีถุงมือเสื้ออะไรรอขายเต็มเลยฮะเนี่ยดูนะ ก็เป็นชนเผ่าคนท้องถิ่นที่นี่ฮะ วารัสเราเดิน 3 ชั่วโมงนะฮะ ตอนนั้นจะเป็นระดับความสูง 4,800 จากระดับน้ำทะเล ที่นี่ระดับความสูง 5,050 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะฮะ แต่ว่าใช้เวลาเดินเนี่ย แค่ 1 ชั่วโมงครึ่ง 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 40-50 นาทีเพื่อนๆ เพราะว่าเรามาสตาร์ทตรงเนี้ย บนระดับความสูงอ่ะ 4,700 เมตร จากระดับน้ำทะเลแล้ว นี่เป็นอีกหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะฮะ ใครมาเปรูต้องมาดูให้ได้ ภูเขาสายรุ้งครับเพื่อนๆ ระหว่างทางมีอะไรให้เราดูเห็นเยอะๆเลยอะ อัปปาก้า ใครจะถ่ายรูปก็ได้ น่ารักจังเลย <laughs> น่ารักมากเลยอะ สวยอะ ตรงนี้จะเป็นเลนคนเดิน ข้างล่างเป็นเลนม้าเดิน <laughs> การจราจรคับคั่งเลย ม้า <laughs> ว้า เรามาคนเดียวเราก็จะเดินแบบ ไม่สนใจใครนะ <laughs> อาจจะแบบเจอเพื่อนข้างหน้าก็ได้ <laughs> แต่ว่าไม่คุยกับใคร ดีสุด เพราะว่าตอนนี้คุยกับกล้องอย่างเดียวก็หอบแล้ว ผมเดินมาได้30นาทีแล้วนะฮะตอนนี้ มองขึ้นไปเห็นยอดแล้วอ่ะ ทางง่ายมาก <laughs> เดินมามันจะแบบไม่ได้เป็นทางชันขึ้นนะฮะ เป็นทางเรียบๆมีชันแค่นิดหนึ่ง นู่นตรงนู้น จะเหนื่อยตอนนี้จะถึงแหละ เพราะว่ามองขึ้นไปแล้วแบบเป็นภูเขา ได้อยู่ มือใหม่ก็เดินได้นะเนี่ย ผมเดินแป๊บเดียวเอง 30 นาทีก็คือเห็นปลายยอดละ เห็นยอดละ แต่ว่า ถอดหมวกนะตอนนี้ เหงื่อไหลใครย้อย <laughs> ตอนแรกกังวลว่าตัวเองจะมี ปวดหัว altitude sickness นะฮะ แต่ไม่เลย เราก็มียาดมของเราพกมานะ แท่งสุดท้าย จะจบซีซั่นไหมเนี่ย แท่งเนี้ย ไป เดินต่อใกล้ถึงละ เนินสุดท้ายข้างหน้าตรงนี้ เราก็จะถึงแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินใกล้ถึงยอดแล้ว นี่ Rainbow Mountain อยู่ตรงนี้เพื่อนๆ อันนี้คือมุมด้านข้างนะฮะ เห็นเป็นสีละ จะไปดูมุมข้างหน้ากัน แต่คืออีกหนึ่งที่ที่ผมมองไปแล้วเห็นคืออะไรรู้ไหมฝั่งนั้น อันนั้นคือ Red Valley ตรงนั้นสวยกว่ามองไปแล้วแบบสีแดงมาก ในที่สุด เราทำลายสถิติเพื่อนๆ ใช้เวลาทั้งหมด1ชั่วโมงนะ จากที่คาดการไว้ 1ชั่วโมง 30 นาที ผมใช้เวลาแค่1ชั่วโมงนะฮะ ในการขึ้นมา ตอนนี้ก็ถึงแล้ว นี่คือแลนด์มาร์คจุดยอดฮิตในการถ่ายรูป เต้น นี่ มุมนี้เลย <laughs> แต่ว่าสีมันไม่ได้สดเหมือนในรูปนะฮะ สีจะจางๆจืดๆนะ ใครอยากได้สวยๆต้อง ไปแต่งอีก ไปแต่งนะครับผม ได้อยู่นะ ก็ไม่ถึงกับแย่ฮะ แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบที่เราเห็นในรูปภาพนะฮะ คือสาเหตุที่ มันเป็นภูเขาเรนโบว์เป็นสีแบบนี้นะฮะ เกิดจากแร่ธาตุหลายๆชนิดบวกกับทรายแดง ทับถมกันบริเวณเนี้ยประมาณหลายล้านปีแล้วเพื่อนๆ มันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะ ฝั่งนั้นก็เป็นสีแดงเหมือนกัน เนี่ยยาวไปแบบนี้เลยนะ Amazing อ่ะ <laughs> Rainbow Mountain เนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศเปรูนะครับผม เอเชียบ้านเราก็มีเหมือนกันที่ประเทศจีนนะ ถ้าได้ดูในรูปแบบประเทศจีนมันจะแบบเป็นภูเขาอลังการกว่านี้อีกนะ อันนี้ก็จะอยู่บนเทือกเขาแอนดิสเหมือนกัน บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าภูเขาอุซากาเตนะครับผม Disculpe, ¿tú viajas solo?
Sí,
¿Quieres photograph? Foto?
sí.
Yo voy a tomar para ti. Tú.
Ah, él no va a sacar foto, pero si quieres yo te puedo sacar foto.
Ah, ok. <laughs> ¿Por qué no? Ah, sí, por favor.
Sí,
<laughs> Nadie toma foto para mí.
sí, no te preocupes. ¿De dónde eres?
<laughs> Tailandia.
¿Tailandia? Ah,
Sí, ¿y tú?
México.
México.
Sí.
Ah.
Más cerca, Tailandia muy lejos.
Yo quiero visitar México mucho.
Muy bonito y muy grande también.
Sí. Sí. <laughs> Amigos. Gracias. สวยไหมเอ่ย ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ตัวตึง ตัวตึงตรงนี้เอียงมากๆขนน้องแบบมันสกปรกอ่ะ แต่จริงๆเขาตัดเอาไปทำเสื้อผ้านะฮะ ใส่แว่นด้วย มุมนี้ก็สวยเพื่อนๆ ถ่ายกับตัวอัลปาก้าสองตัวแบบนี้นะ คุณยายกำลังเคี้ยวใบโคคา เห็นไหม คนท้องถิ่นเขาเคี้ยวนะ เพื่อที่แบบว่าลดความปวดหัวอะไรแบบนี้นะ Cuánto para foto?
Por fin de voluntarios, amigo, voluntarios.
Depende para mí.
Sí,
Ah.
sí, medio, amigo.
<laughs> ¿Tú come coca?
Ujú, sí.
Es muy bueno para
Ajá, sí, sí, ajá, montaña.
¿Puedo probar?
Ya, picha, amigo, picha.
<laughs>
Así, amigo.
ใบโคคา <laughs> นี่เคี้ยวสดๆนะ ปกติผมจะแบบผสมกินกับน้ำชา รสชาติแปลกๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้ให้ทิปคุณยายด้วย
Sí, más así, abracito, amigo.
โอเค Ok. Muy buen, bonita.
Sí, vestido, vestido, amigo.
Qué rico. Ah.
Ajá.
<laughs>
Otro machula Ávila.
Y sí,
Sí, vestido.
¿tú vives aquí?
Ujú, sí, amigo. Ajá, propio.
Ah.
<laughs>
¿Cómo te llamas?
Narcisa.
Narcisa? Quechua?
Narcisa. Quichua, Narcisa.
Quechua. Ah.
Sí,
<laughs> ผมให้ทิป5โซเลตนะจะเป็นยังไง
Ya, amigo, otro amigo, acá. Ajá. Muchas gracias, amigo. Muchas gracias.
ผมให้ทิป5โซเลตฮะ <laughs> ตอนแรกว่าจะดื่มชานะ ชาแพงอ่ะ 5โซเลตผมเอา5โซเลตมาถ่ายรูปกับตัวอัลปาก้าดีกว่า <laughs> จริงๆ ใครจะให้2โซเลต3โซเลตก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความพึงพอใจของเรานะ <laughs> ว้า สวยอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน โห ตอนเดินขึ้นมาเหงื่อตกนะ แต่ว่าพอขึ้นมาได้สัก10 นาทีเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศหนาว คืออุณหภูมิประมาณ 1-3 องศานะฮะ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่ซื้อเสื้อตัวนี้นะ กันความหนาว มือเริ่มแข็งแล้ว หนาวหนาวหนาว เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนก็มองลงมาเห็นแบบเนี้ย สวยๆ <laughs> ลมแรงด้วยอ่ะ คือผมอยู่ที่กุสโก้2 วันใช่ไหม เพื่อที่จะดูสภาพอากาศว่ามาที่เนี่ยฝนจะตกไหมหิมะตกไหมนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้2 วัน ฝนตก คนที่เขาขึ้นมามองไม่เห็นอะไรเลยนะ หมอกอะไรแบบต่างๆ แล้วก็มีหิมะด้วยเพื่อนๆ มือผมแบบเย็นแข็งเลยอะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะหนาวขนาดนี้ คือบริเวณรอบๆก็แบบมีแต่หิมะนะ ว้า มือแข็งเลย freezing มาก ต้องเตรียมถุงมือมาด้วยนะเนี่ย ดูท่าเขียวหญ้า เอ็นดู <laughs> ดูไอความหนาว ดูไอความหนาวดิ ข้างหลังตรงนั้นคือเป็นภูเขาหิมะนะฮะ นี่ หิมะ หิมะยังไม่ละลายเลย สีขาวๆนี่คือหิมะเด้อไม่ใช่เกลือเด้อ เราไม่ได้สัมผัสหิมะนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขาวโพลนเลย ไม่ใช่นาเกลือนะฮะ ขึ้นต่อ โอ้ อลังการงานสร้าง อันนี้คือป้ายอะไรเอ่ย เป็นป้าย สลักว่าครั้งหนึ่งเราเดินขึ้นมาถึงนะเพื่อนๆ คนก็ต่อแถวถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน ว้า เท่อะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยต่อแถวฮะ <laughs> ดูฝั่งนี้ดิ ภูเขาหิมะตรงนั้นใหญ่มาก แล้วดูไอความเย็นนะ ว้า หนาว
¿Cansado?
Cansado y frío.
El frío.
ลงแล้วจ้า ขอลงแล้ว ขอลงแล้ว น้ำมูกเริ่มไหลแล้วตอนนี้เพื่อนๆ หนาว หนาวแบบแข็งอะมันอยู่ช่องฟรีซอะตอนนี้ เราไม่ได้สัมผัสอากาศหนาวแบบนี้มานานเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแต่อาเซอร์ไบจานนะ น้ำตาจะไหลละ หนาวมาก สรุปให้ฟังนะฮะ ความประทับใจคุ้มค่าฮะเพื่อนๆ คุ้มมากๆด้วย ตอนแรกคิดว่าสีมันจะแบบจืดกว่านี้นะ แต่พอขึ้นมาจริงๆแล้วสีมันก็เห็นชัดนะเนี่ย เป็นภูเขาสีรุ้งของจริงฮะ ตรงนี้พลาดไปก็เห็นเป็น Red Valley ตรงนั้นจะเป็นภูเขาสีแดง คุ้มคุ้มคุ้ม แต่ก็ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังฮะเพื่อนๆ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว Bucket List ฮะ Must visit place นะ Rainbow Mountain Montaña de Siete Colores ฮะเพื่อนๆ
I wonder how this night will be. The apple does not fall far from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my will. I thought I'd let you know.